าฟาดลงตรงหน้าเขา โลกทั้งใบสว่างวาบ แล้วทุกอย่างก็เงียบ ไร้เสียงฝน ไร้ลม ไร้แม้กระทั่งความรู้สึก พัดลืมตาอีกครั้ง เขาพบว่าตัวเองยืนอยู่ในกลางลานกว้าง พื้นปูด้วยหินขัดสีเทา ล้อมรอบด้วยกำแพงสูงแบบราชสำนักจีนโบราณ กลิ่นควันธูปลอยอบอวล เสียงฆ้องแว่วมาแต่ไกล มีชายแต่งชุดโบราณยืนมองเขาอย่างระแวง เจ้าชื่ออะไร เสียงหนึ่งตะคอก พัดอึกอัก หัวใจเต้นรัว เหงื่อซึมเต็มหน้าผาก แม้ไม่เข้าใจภาษาชัดเจน แต่สมองกลับประมวลผลได้ ข้าพัดเขาตอบเสียงสั่น ชายชราเดินเข้ามาใกล้ จ้องตาเขาไม่กระพริบ จากนั้นดวงตาชายคนนั้นก็เบิกกว้าง โอรสของฮ่องเต้กลับมาแล้ว เสียงร้องนั้นก้องทั่วลาน นักรบหลายสิบคนคุกเข่าทันที พัดยืนตะลึง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เขากำลังตกอยู่ในโลกที่ไม่ใช่ของเขา แต่ที่น่ากลัวกว่านั้น เขาเห็นร่างผู้ชายคนหนึ่งถูกลากผ่านหน้าตน เลือดเปรอะไปทั้งตัว มีตรารูปมังกรไม่อยู่บนหน้าอกเสื้อ ผู้ที่สวมตรานี้มีเพียงเชื้อพระวงศ์เท่านั้นชายคนหนึ่งกระซิบ สายตาทุกคู่จ้องมาที่พัดอีกครั้ง สายตาเหล่านั้นไม่ใช่เพียงยอมรับ แต่แฝงไปด้วยความอิจฉา และความหวาดกลัว เสียงฆ้องดังขึ้นอีกระลอก แล้วประตูไม้บานใหญ่ก็เปิดออกช้าๆ ภายในคือห้องโถงมืด มีเพียงแสงเทียนสลัว กับเงาดำของชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์ เจ้ากลับมาแล้ว เจ้าชายแห่งเลือดมังกร เสียงนั้นเอ่ยช้าๆ พัดไม่รู้ว่าตัวเองควรเดินเข้าไป หรือควรวิ่งหนีให้ไกลที่สุด แต่เท้ากลับก้าวไปเอง ช้าๆ ทีละก้าว ทีละลมหายใจ กลิ่นธูปเริ่มเข้มขึ้น ดวงตาเขาเริ่มพร่ามัว แล้วทันใดนั้นเอง ร่างกายของเขาร้อนวูบ เหมือนเลือดในกายพลุ่งพล่าน มือของเขาสั่น และในใจมีเสียงหนึ่งกระซิบ เจ้าจะต้องเปลี่ยนยุทธจักรนี้ให้สยบด้วยความรู้จากอนาคต พัดกัดฟันแน่น หัวใจสั่นคลอน แต่เสียงนั้นในหัวกลับดังชัดขึ้น เจ้าคือผู้ถูกเลือก ผู้กุมชะตาแห่งราชวงศ์และสงคราม เขายกมือขึ้น มองดูเส้นเลือดใต้ผิวหนังที่เปล่งแสงสีทอง เหมือนลวดลายมังกรที่ไหลเวียน เงาบนบัลลังก์ลุกขึ้นยืน เผยให้เห็นชายชราในชุดคลุมสีดำ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลและรอยสัก วิชายุทธเก่าแก่ มันอ่อนแอเกินไปแล้วเขาพูดด้วยเสียงแหบพร่า แต่เจ้าจะนำศาสตร์ใหม่มาสร้างยุคใหม่ ประตูโถงค่อยๆปิดลง เหลือไว้เพียงความมืด และเสียงหัวเราะเย็นเยียบ พัดหอบหายใจ เหงื่อไหลเต็มแผ่นหลัง ความกลัวเริ่มกลืนกินเขาทีละน้อย แต่ในมือเขากลับมีอะไรบางอย่าง มันคือโทรศัพท์มือถือที่เขาพกติดตัวมา หน้าจอสว่างขึ้นเอง ปรากฏข้อความแปลกประหลาด ระบบเปิดใช้งาน วิชายุทธยุคดิทันพร้อมสำหรับการประมวลผล พัดเบิกตากว้าง ร่างของเขาเริ่มลอยขึ้นจากพื้น วงแหวนพลังงานหมุนรอบตัวเขา สายตาทุกคู่ในห้องโถงจับจ้องอย่างตกตะลึง เสียงจากระบบดังขึ้นอีกครั้ง บทเรียนแรก สร้างกลยุทธ์สงครามด้วยการจำลอง AI ทันใดนั้น ภาพจำลองสนามรบโบราณก็ปรากฏตรงหน้า มีทหารนับพันยืนรอคำสั่ง แต่ละคนขยับได้เหมือนจริง พัดรู้ทันที เขากำลังถือพลังที่แม้แต่มหาเทพก็ยังไม่เข้าใจ พลังที่จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ พลังที่จะล้มบัลลังก์หรือสร้างอาณาจักรใหม่ และเสียงสุดท้ายในหัวของเขาก็เอ่ยเบาๆ ระวัง ศัตรูรู้ตัวแล้วว่าผู้เปลี่ยนโลกได้มาถึง แสงจากภาพจำลองหายวับไปในพริบตา ห้องโถงกลับคืนสู่ความมืดอีกครั้ง พัดยืนหอบเหนื่อย หัวใจเต้นระรัวเหมือนจะระเบิด ประตูด้านข้างเปิดออก นักรบในชุดสีแดงเลือดเดินเข้ามาช้าๆ เขาสวมหน้ากากเหล็ก ดวงตาทะลุผ่านราวกับมองลึกเข้าไปในจิตใจ เจ้าคือเจ้าชาย หรือปีศาจจากโลกอื่น เสียงเขาทุ้มต่ำ พัดไม่ตอบ แต่ระบบในมือถือกลับสแกนใบหน้าอีกฝ่ายทันที พบเป้าหมาย หลี่ซิงผู้บัญชาการเงาผู้ก่อกบฏลับในราชสำนัก หัวใจของพัทรกระตุกวูบ มือกำมือถือแน่น ภาพรางๆปรากฏขึ้นในจอ เป็นคลังแสงใต้ดิน กับแผนบุกวังในเวลาไม่ถึง7 วัน หลี่ซิงจ้องตาเขา นิ้วลูบดาบยาวข้างเอวช้าๆ บรรยากาศในห้องแน่นขนาดอึดอัด เหมือนอากาศไม่พอหายใจ พัดรู้ทันที ว่าอีกฝ่ายสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่เปลี่ยนไปในตัวเขา ไม่ใช่แค่พลัง แต่คือข้อมูล ดาบหลี่ซิงค่อยๆเลื่อนออกจากฝัก เสียงโลหะเสียดสีกรีดเข้าโสตประสาท หากเจ้าไม่ใช่เจ้าชายจริง เลือดเจ้าจะต้องหลั่ง ร่างของพัดขยับอัตโนมัติ ระบบเรียกใช้อินเตอร์เฟซจำลองการต่อสู้ พร้อมวิเคราะห์มุมโจมตี ความเร็วลม น้ำหนักดาบ และความเร็วการตอบสนอง การหลบหลีก 0.8 วินาที การโจมตีตอบโต้ 1.3 วินาที โอกาสรอดชีวิต 42%พัดสูดหายใจเข้าลึก เสียงฝีเท้าของหลี่ซิงก้องไปทั่วพื้นหิน แววตาเขาเหมือนพยัคฆ์พร้อมฉีกเหยื่อทุกวินาที ระบบประกาศอีกครั้ง คำแนะนำ ใช้พลังแม่เหล็กในมือถือรบกวนสมดุลดาบเหล็ก มือของพัดขยับไปยังแอปควบคุมสนามแม่เหล็ก นิ้วแตะเพียงครั้งเดียว แสงสีฟ้าระเบิดออกจากอุปกรณ์ ดาบในมือหลี่ซิงสัน ปลายดาบสั่นระริก ก่อนจะหลุดจากมือและกระแทกพื้นเสียงดัง เขาชะงัก แต่แววตายังไม่ลดความสงสัย เจ้ามันปีศาจ เสียงเขาแผ่วเบา ก่อนจะพุ่งเข้าใส่ด้วยมือเปล่า พัดขยับหลบ ใช้ข้อมูลที่ระบบป้อนให้ หมุนตัวตีเข่ากลางลำตัว เสียงกระแทกดังแน่น ร่างของหลี่ซิงกระเด็นกระแทกผนังหิน แต่ทันทีที่ล้มลง เขาหัวเราะเบาๆ มันเริ่มแล้ว เลือดจะไหลทั่วแผ่นดินอีกครั้ง จากด้านหลัง เสียงฝีเท้าจำนวนมากเริ่มใกล้เข้ามา กลิ่นควันไฟลอยเข้าจมูก มีเสียงร้องระงมจากนอกวัง ไฟได้เริ่มไหม้จากขอบกำแพง และพัดคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง เสียงกลองศึกกระหน่ำขึ้นพร้อมกันจากสี่ทิศ ราวกับฟ้าลั่นกลางวันแสกๆ ควันไฟสีดำลอยสูงเหนือกำแพงเมือง แสงเปลวเพลิงสะท้อนกับยอดหอคอย สร้างเงาเหมือนอสูรเต้นรำบนฟากฟ้า พัดยืนนิ่ง แต่สมองประมวลผลเร็วขึ้นกว่าทุกครั้ง ระบบแสดงภาพแผนที่เมืองทั้งเมือง จุดเพลิง ตำแหน่งทหาร กับทางหลบหนีที่เหลืออยู่ไม่ถึง3เส้นทาง เสียงจากหลังบัลลังก์ดังขึ้น เจ้าชาย หากท่านไม่สั่งการตอนนี้เมืองจะพินาศ พัดหันขวับ แม่ทัพหญิงผู้สูงศักดิ์ยืนประจันหน้า ใบหน้ามีรอยเลือด ดวงตาแข็งกร้าวราวกับเหล็กกล้า เจ้าคือความหวังสุดท้ายของจักรวรรดิ เธอกล่าวเสียงนิ่ง พร้อมยื่นดาบให้เขา ดาบเล่มนั้นไม่ใช่ของโบราณ มันคือดาบพับใบมีดแบบทหารยุคใหม่ สลักลายวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทั่วใบมีด พัดรับไว้ช้าๆ น้ำหนักของมันพอดีมือ ราวกับสร้างมาเพื่อเขา ทันใดนั้น ระบบแจ้งเตือนอีกครั้ง การแฮกระบบป้องกันเมืองเริ่มต้นแล้ว ฝ่ายศัตรูกำลังควบคุมประตูตะวันตก เสียงคนกรีดร้องดังมาจากเบื้องล่าง พัดวิ่งไปที่ขอบระเบียง ภาพเบื้องหน้าทำให้หัวใจเขาชาเย็น กลุ่มทหารในชุดดำคล้ายเงาผีบุกเข้าวัง มือแต่ละคนถืออาวุธที่ผสมผสานระหว่างดาบกับเทคโนโลยี แสงสีฟ้ากระพริบวาบทุกครั้งที่พวกมันฟันลง กำแพงเมืองเริ่มร้าว ลูกธนูพลังงานถูกยิงจากเครื่องยิงบนหลังม้าเหล็ก เสียงระเบิดสั่นพื้นดินใต้เท้า เด็กหญิงคนหนึ่งวิ่งหนีไฟ ผ้าขาดพันตัว เธอล้มลงตรงหน้าประตูทอง ภัทรสบตากับเธอในเสี้ยววินาที ดวงตาเธอสั่นไหว สะท้อนเงาของโลกที่แตกสลาย เขากำหมัดแน่น หันกลับหานักรบที่ยังเหลืออยู่ในห้องบัลลังก์ตะโกนด้วยเสียงแน่นหนัก ตามข้ามา พลังบางอย่างพุ่งจากส้นเท้า กระแทกพื้นแตกเป็นรอยร้าว ขณะที่ร่างของภัทรทยานจากระเบียงลงสู่สนามรบเบื้องล่าง ลมพัดใบหน้ารุนแรง แต่หัวใจเขาเย็นสงบ เหมือนทุกการเคลื่อนไหวถูกวางแผนล่วงหน้า เขากระแทกพื้นข้างหน้าเด็กหญิง ชูดาบขึ้น แสงสีทองจากใบดาบกรีดกลางเปลวเพลิง แบ่งมันออกเป็นสองสาย เสียงฝีเท้าของนักรบพันธมิตรเริ่มใกล้เข้ามา ทหารชุดดำชะงัก ดวงตาแต่ละคนมองเขาเหมือนเห็นปีศาจแห่งอนาคต แต่พัดไม่หวาดหวั่นขาเพียงกระซิบกับตัวเองเบาๆ ข้าจะไม่ปล่อยให้โลกนี้แตกสลายเหมือนโลกก่อน เสียงหัวใจของพัทรเต้นหนักขึ้น ทุกก้าวที่เขาเดินบนสนามรบ คือการเลือกเส้นทางของโชคชะตา สายตาของศัตรูหลายสิบคู่จับจ้อง แต่ไม่มีใครกล้าขยับ เปลวไฟรอบตัวเขาส่องแสงสีทองสะท้อนบนใบดาบ ลมเย็นวูบผ่าน เงาของเขายาวเหยียด ปกคลุมสนามรบเหมือนเงาของราชา นักรบชุดดำคนหนึ่งพุ่งเข้าใส่ ฟาดดาบลงอย่างแรง พัทรยกดาบรับ ประกายไฟแลบวาบกลางอากาศ เสียงโลหะกระทบกันดังลั่น แรงสะเทือนวิ่งผ่านแขน แต่พัดกลับรู้สึกมั่นคงอย่างน่าประหลาด ระบบแจ้งเตือน ตรวจพบจุดอ่อนของศัตรูบริเวณไหล่ขวา แนะนำท่าตอบโต้ หมุนตัว 30 องศาแทงเฉียงเข้าช่องเกราะ พัดทำตามในเสี้ยววินาที ดาบแทงเข้าเป้าพอดี ศัตรูทรุดลงกับพื้น ลมหายใจสุดท้ายของเขาขาดห้วงในทันที เสียงร้องโห่ดังขึ้นจากแนวทหารของพัด แม่ทัพหญิงควบม้าเข้ามาจากทางขวา เจ้าชาย ทหารเรากำลังรุกทางเหนือสำเร็จ แต่พัดไม่ได้ตอบ สายตาเขากลับมองไปยังยอดหอคอยที่ถูกเงาบดบัง บนยอดนั้น ชายในผ้าคลุมสีดำ หน้ากากเงินลายมังกร ยืนมองเขาอยู่ พัดรู้ทันที ชายคนนั้นไม่ใช่แค่ผู้นำศัตรู เขาคือคนที่ส่งเขาข้ามมิติ คนที่รู้ความลับทั้งหมด ระบบเริ่มสั่นคลอน สัญญาณรบกวนปรากฏขึ้นกลางหน้าจอ มีผู้ควบคุมหลักเข้าระบบยกเลิกสิทธิการควบคุมของผู้ใช้ พัดกัดฟัน เสียงระเบิดจากด้านข้างทำให้เขาหูอือ ฝุ่นควันบดบังวิสัยทัศน์ แต่มือของเขายังกำดาบแน่น ชายหน้ากากยกมือขึ้นช้าๆ นิ้วชี้มาทางเขา แล้วกำมือแน่น ทันใดนั้น สนามรบทั้งสนามเริ่มสั่น พื้นดินแตกระแหง เสาอาคารพังทลาย เสียงในหัวของพัดดังก้อง ไม่ใช่ระบบ แต่เป็นเสียงมนุษย์ เจ้าอาจใช้ข้อมูลได้ แต่เจ้าไม่มีวันเข้าใจความจริงของยุทธจักรนี้ พัดยืนนิ่ง แสงจากดวงตาค่อยๆเรืองขึ้นอีกครั้ง ดาบในมือสั่นระริก พลังงานบางอย่างเริ่มก่อตัวที่ปลายนิ้ว ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่เป็นบางสิ่งที่อยู่ลึกกว่า บางสิ่งที่ไม่เคยมีในยุคสมัยใด ดวงตาเขาสบกับชายหน้ากาก และในวินาทีนั้นคำตอบของโชคชะตาก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจเขา เปลวแสงทองในดวงตาพัดว่างจ้า เหมือนดวงอาทิตย์กำลังลุกไหม้จากภายใน เขาก้าวไปข้างหน้า ช้า มั่นคง แต่หนักแน่นราวกับโลกทั้งใบขยับตาม สนามรอบๆตัวเขาชะงัก เสียงตะโกนเสียงดาบเสียงระเบิด เหมือนถูกกลืนหายไปในห้วงเวลา ชายหน้ากากยังคงยืนนิ่ง แต่แววตาหลังหน้ากากเริ่มสั่นไหว พัดพูดช้าๆ เจ้าสร้างโลกนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร เสียงนั้นไม่ดัง แต่ก้องกังวานไปทั่วทั้งหุบเขา เสียงของผู้ไม่ยอมจำนน ชายหน้ากากกำมือแน่น พลังสีดำเริ่มหมุนวนรอบตัวเขา เงาทะมึนพุ่งขึ้นจากพื้น กลืนกินแสงอาทิตย์ สร้างความมืดชั่วพริบตา ระบบของพัดกลับมาทำงาน ตรวจพบพลังงานแปรปรวนระดับ 5 แนะนำ เปิดใช้โหมดปัญญายานอนาคต พัดยืนนิ่ง ปล่อยให้ข้อมูลจากทุกยุคทุกเทคโนโลยีไหลผ่านเส้นประสาท จาก AI จากนักปราชญ์จากเครื่องมือควอนตัม และจากจิตใจของเขาเอง เวลารอบตัวหยุดนิ่ง คลื่นลมหยุดไหว โลกทั้งใบเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นเพียงดวงเดียว เขายกดาบขึ้น ปลายดาบสะท้อนภาพชายหน้ากาก และในเงานั้น เขาเห็นอดีตของตัวเอง เด็กชายในตรอกมืด เดินเท้าเปล่าบนพื้นร้อน มือถือหนังสือขาดขาด ดวงตาเต็มไปด้วยความฝัน ข้ารอดมาได้ เพราะข้าเชื่อในสิ่งที่ไม่มีใครเชื่อ พัดพูดขึ้นอีกครั้ง และข้าจะเปลี่ยนทุกอย่างด้วยสิ่งนั้น เขาพุ่งตัวขึ้นฟ้า ดาบในมือเปล่งแสงสีทองเจิดจ้า แสงที่ไม่ใช่พลัง แต่คือความตั้งใจ ชายหน้ากากเงยหน้าขึ้น สายตาไร้ความกลัว มือยกขึ้น พลังมืดแผ่ขยายออกเหมือนปีกปีศาจ ทั้งสองแรงปะทะกันกลางอากาศ เสียงระเบิดเงียบงัน เหมือนเวลาทั้งหมดหยุดหมุน ในวินาทีนั้น ชะตากรรมของยุทธจักรทั้งผืน อยู่ในมือของเด็กชายจากโลกที่ถูกลืม กับชายลึกลับจากเบื้องหลังมิติทั้งปวง และโลกก็เริ่มสั่นอีกครั้ง พื้นดินแตกร้าวลึกลงราวเหวไม่มีที่สิ้นสุด เปลวแสงทองและเงาดำหมุนวนกันกลางฟ้า ทุกสรรพสิ่งหยุดนิ่ง เหล่าทหาร ทวยราช แม้แต่สายลมยังไม่กล้าเคลื่อนไหว เสียงหัวใจพัดดังชัดในห้วงเวลาที่หยุดนิ่ง ดาบในมือเขาสั่นไหว แต่น้ำหนักของมันกลับมั่นคงยิ่งกว่าครั้งไหน ระบบส่งคำเตือนสุดท้าย แรงปะทะเกินค่ามาตรฐาน 320% คำเตือน ร่างกายมนุษย์ไม่สามารถรับพลังงานระดับนี้ได้ พัดหลับตา สูดลมหายใจเข้าลึก ภาพชีวิตในโลกเก่าผุดขึ้นทีละฉาก รอยยิ้มของแม่ เสียงหัวเราะในห้องเรียน เสาไฟฟ้าที่แสนจะธรรมดา แต่นั่นคือโลกที่เขาจากมา เขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง ถ้าข้าต้องแลกชีวิต เพื่อให้ยุคนี้มีอนาคต ข้าก็จะทำ ดาบในมือเขาสว่างจ้าราวดวงอาทิตย์ระเบิด พลังทั้งหมดของโลกอนาคตถูกอัดแน่นไว้ในคมดาบ พร้อมฟาดลง ชายหน้ากากตะโกนก้อง เจ้าไม่เข้าใจ โลกนี้ต้องถูกควบคุมมิฉะนั้นมันจะพังทลายอีกครั้ง เขาปล่อยพลังมืดออกเต็มกำลัง เหมือนเงาแห่งอดีตพันปี กระแทกเข้าปะทะกับแสงของพัด เสียงปะทะไร้เสียง แต่อากาศแตกกระจาย แสงพุ่งขึ้นสู่ฟ้าเป็นเส้นตรง ฉีกทะลุเมฆ แรงสั่นสะเทือนกระแทกภูเขาทั้งลูก ตึกวังถล่มลงทีละส่วน พื้นโลกแยกออก ท้องฟ้าเปลี่ยนสี พัดร่วงหล่นจากกลางอากาศ ร่างเขากระแทกพื้นอย่างแรง ดาบหลุดจากมือ แสงสีทองค่อยๆจางหายไป ร่างของเขานอนนิ่งท่ามกลางซากวัง เปลวเพลิงยังลุกไหม้อยู่รอบๆ แต่โลกกลับเงียบงัน ฝุ่นตลบ กลิ่นควัน เสียงหอบหายใจแผ่วเบา แล้วมีเสียงฝีเท้าเบาๆเดินเข้ามาใกล้ ผ้าคลุมสีดำปลิวไสวท่ามกลางเถ้าถ่าน ชายหน้ากากยืนมองร่างที่แน่นิ่ง แม้แผลจะเต็มตัว แม้ลมหายใจจะขาดเป็นช่วง แต่แววตายังไม่เคยดับ เขาเกื้อมมือคว้าดาบ นิ้วกำมันแน่น เสียงของระบบกลับมาอีกครั้ง แตกพร่าแต่ยังฟังได้ รีเซ็ตระบบจากจิตสำนึกผู้ใช้ ปลดล็อกโปรโตคอลสุดท้าย จุดกำเนิดใหม่ ชายหน้ากากถอยหลังหนึ่งก้าว ลมหายใจสั่น เงามืดรอบตัวเขาเริ่มหายไปช้าๆ เหมือนเขากำลังสูญเสียการควบคุมพลัง เจ้าจะทำอะไร เสียงเขาเริ่มสั่นเครือ หากเจ้าทำเช่นนั้น เจ้าจะลบทุกสิ่งที่ข้าสร้าง พัดยันตัวลุก แม้เลือดจะไหล แม้ขาจะสั่น แต่เขายืน ข้าจะลบสิ่งที่ไม่เคยควรเกิด ข้าจะเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ ด้วยมือของข้าเอง เขาชูดาบขึ้นอีกครั้ง พลังงานสีทองแตกกระจาย ล้อมรอบสนามรบเป็นเกลียวหมุน ราวกับห้วงจักรวาลถูกปลุกขึ้นจากการหลับไหล ชายหน้ากากตะโกนสุดเสียง เจ้าไม่รู้ว่ากำลังทำอะไร แต่พัดไม่หยุด สายตาของเขานิ่ง แน่วแน่ เขาปักดาบลงกับพื้น แรงสั่นสะเทือนพุ่งขึ้นฟ้า พื้นโลกแตกร้าวเป็นเส้นแสง ทะลุท้องฟ้า ปลายนิ้วแตะคมดาบ สะเก็ดแสงเล็กจุดหนึ่งสว่างวาบ เหมือนประกายสุดท้ายของดวงดาว แสงนั้นไหลเข้าสู่ร่างของพัด ช้า มั่นคง ราวกับสิ่งที่ดับไปยังไม่จบลงจริงๆ ชายหน้ากากชะงัก ใบหน้าของเขาเคร่งเครียด คิ้วขมวดแน่น เสียงในใจตนเองดังก้องกลับมาอีกครั้ง เขาไม่เหมือนข้า เขาเลือกจะลุกขึ้นแม้ร่างจะพังทลาย แสงสีทองไหลเวียนตามเส้นเลือดของพัด ร่างของเขาขยับช้าๆเขาก้มลง ถอดหน้ากากออกช้าๆ เผยใบหน้าที่คล้ายพัดอย่างไม่น่าเชื่อ เจ้าคือข้า เสียงแผ่วเบาดุจคำสาปกระซิบ ในวันที่ล้มเหลว คำพูดนั้นหายไปกับสายลม แต่ดวงตาของพัดเริ่มขยับเล็กน้อย นิ้วของเขากระตุก เพียงปลายเล็บแต่ใบดาบที่เปื้อนฝุ่น ย้อนกลับไปถึงแกนกลางมิติที่ซ้อนทับ เวลาทั้งหมดเริ่มไหลย้อนกลับ ภาพอดีตภาพสงครามภาพเลือดภาพความเจ็บปวด ไหลกลับไปอย่างรวดเร็ว จักรวรรดิทั้งจักรวาลเริ่มถูกเขียนใหม่อีกครั้ง ด้วยมือของเจ้าชายจากโลกอนาคต เสียงคำรามจากชั้นบรรยากาศดังก้องไปทั่ว เหมือนฟ้าผ่าทุกทิศพร้อมกัน เมฆสีทองหมุนวนรอบปลายดาบที่ปักแน่นในพื้นหิน เส้นแสงจากดาบแตกตัวออกเป็นเส้นสาย พาดผ่านอากาศ ตัดผ่านมิติ เชื่อมทุกช่วงเวลาเข้าด้วยกัน ชายหน้ากากทรุดลงคุกเข่า ใบหน้าเขาซีดเผือด แววตาสั่นระริก เขากระซิบกับตัวเอง ข้าเคยมีโอกาสเช่นนี้ แต่ข้ากลับเลือกจะควบคุมมันแทนที่จะเปลี่ยนมัน เงาสีดำที่ห่อหุ้มตัวเขา เริ่มลอกออกทีละชั้น เผยผิวที่เหมือนมนุษย์ธรรมดา อ่อนแอ สั่นไหว เต็มไปด้วยบาดแผลจากอดีต พัดยังคงยืนนิ่ง ร่างของเขาสว่างจ้า ดวงตาเปล่งประกายเหมือนดวงดาวพันปี เขารู้สึกถึงทุกเสียงในมิตินี้ เสียงเด็กกำพร้าที่ร้องไห้ เสียงชาวบ้านที่อดอยาก เสียงนักรบที่ตายไปโดยไร้ชื่อ เราต่างเคยผิดพลาด เขาเอ่ยช้าๆ แต่เรามีสิทธิ์จะเริ่มใหม่ คลื่นแสงทองแผ่กระจายออกจากตัวเขา กลืนกินความมืดที่ปกคลุมท้องฟ้า ดอกไม้ป่าบานขึ้นบนพื้นดินแตกร้าว เสียงระฆังโบราณดังขึ้นในอากาศ เหมือนโลกทั้งใบกำลังถอนหายใจ ชายหน้ากากเงยหน้ามองขึ้นอีกครั้ง น้ำตาไหลจากตาเพียงข้างเดียว เสียงของเขาสั่นสะท้าน ข้าอยากเห็นโลกที่เจ้าสร้าง พัดยื่นมือออกไป ชายหน้ากากลังเลเพียงชั่วครู่ ก่อนจะวางมือลงบนฝ่ามือนั้น เมื่อสองมือแตะกัน เส้นแสงพุ่งขึ้นสู่ฟ้า เสียงร้องจากโลกเก่าหยุดลง แทนที่ด้วยเสียงเด็กทานกล้องเบาๆจากที่ไกลโพ้น เสียงแห่งการเริ่มต้นใหม่ ดาบที่ปักไว้กลางพื้น ละลายเป็นละอองแสง ปลิวขึ้นสู่ฟ้า หายไปในห้วงจักรวาลที่สงบอีกครั้ง และในใจของพัด เขารู้ดี ว่านี่ยังไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นประตู ที่กำลังเปิดไปสู่บทใหม่ของยุทธจักรที่เขาจะเขียนด้วยมือตนเอง บทสรุปแห่งยุทธจักรใหม่ หลายปีผ่านไปหลังศึกครั้งสุดท้าย เมืองที่เคยพังทลายกลายเป็นศูนย์กลางแห่งแสงสว่าง ผืนแผ่นดินที่เต็มไปด้วยควันไฟ บัดนี้ถูกแต่งแต้มด้วยสีเขียวของธรรมชาติและเสียงหัวเราะของผู้คน พัดไม่ได้ปกครองในฐานะราชา แต่ในฐานะผู้นำที่รับฟัง เขานำองค์ความรู้จากโลกเดิม หลอมรวมเข้ากับภูมิปัญญาแห่งยุทธจักรโบราณ สร้างโรงเรียน สร้างระบบน้ำ และทำให้เทคโนโลยีไม่ใช่อาวุธ แต่เป็นเครื่องมือของความหวัง หลี่ซิง อดีตศัตรูในเงามืด กลายเป็นผู้พิทักษ์ชายแดน เขาเดินเคียงข้างพัดไม่ใช่ด้วยคำสั่ง แต่ด้วยศรัทธา แม่ทัพหญิงผู้แข็งแกร่ง กลายเป็นครูฝึกนักรบรุ่นใหม่ ที่ใช้ดาบเพื่อปกป้องไม่ใช่ทำลาย ราชสำนักไม่มีบัลลังก์อีกต่อไป แทนที่ด้วยวงกลมของการตัดสินใจ ที่ทุกเสียงมีค่าเท่ากัน แม้แต่เสียงของเด็กชาวบ้าน ทุกค่ำคืน เมื่อแสงจันทร์ทาบผืนน้ำ พัดมักจะนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เปิดสมุดเล่มเก่า จดบันทึกเรื่องราวของโลกใบนี้ และของโลกที่เขาจากมา บางครั้งเขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า แสงดาวพราวเต็มฟ้า ราวกับคำตอบจากจักรวาลยิ้มกลับมา ไม่ใช่เพราะเขาเปลี่ยนโลก แต่เพราะเขาเชื่อว่า แม้คนธรรมดาจะไม่มีเวทมนต์ แต่หากหัวใจเต็มไปด้วยศรัทธาและความรู้ ก็สามารถเป็นเจ้าชาย ในยุทธจักรของตัวเองได้เช่นกัน จบบริบูรณ์